สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูบ้านๆนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเมนูลาบเพลาค่ะ ก็ใส่พริกลงไปนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผงนัวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะคะ เราต้มสุกแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้น้ำเปล่านะคะ ใส่นิดนึง กลัวมันจะเค็ม มีมะเขือนะคะ มะเขือ แล้วก็เป็นผักหอมนะคะ หอมรวม แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกซอย มีตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ สับละเอียดใส่กันเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือปลาทูนะคะ สับไปแล้ว นี่ก็เป็นหอยนะคะ จิ้มไปแล้วค่ะ ชามใหญ่เลย ยายตุ้มเอาออกไป นี่ขาดไม่ได้คือเพลาค่ะ เมนูนี้แซ่บเลยนะคะ นัวๆเลย แล้วเราก็จะคนไปเลย โอ้ยน้ำมันน้อยอ่ะ เอาน้ำใส่ก่อน แล้วเราก็เอาไปต้มให้มันสุกก่อนนะคะ เอาไปแกงให้มันสุก อืม น่ากินมากเลยใช่ไหม นี่ค่ะ มีทั้งปลาทูนะคะ มันก็จะนัวกับปลาทู ขอชิมก่อนนะว่ามันอร่อยแค่ไหน ชิมดิบก็ได้นะคะ อืม นัวมาก น้ำปลาร้าใส่หน่อยนึง มันจาง อืม แม่ว่าขอใส่ไมค์ก่อน อืม นัวมาก แล้วเราก็จะเทนะคะ เราก็จะแกงให้สุกนะคะ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็จะสุกไปเลยค่ะ สุกแล้วก็ตักกินได้เลยนะคะ ลาบเทาค่ะ เครื่องเคียงทานกับเครื่องเคียงอร่อย อันนี้ใส่ปลาทูสี่ตัวเลยนะคะ แล้วก็มีหอย น่ากินมากเลยค่ะ หอมมาก โอเคค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ